สบายดีสบายดีทุกคนสบายดีเสานี้อยู่ที่เมืองยอดอูเมืองที่อยู่เหนือสุดของประเทศลาวจุดเที่ยวยู่นี่บ้านอย่างน้องสายบ้านผู้สร้างเนาะน,น้องสายนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดซองยูทูบเนาะถ้าผู้ใดไล่เข้าไปติดอันไล่เข้าไปซองเคมีเดียก็ไปติดตามให้ซองของข้าพเจ้าซึ่งซื่อก็จะเมนแซงคัมชแนลเนาะซึ่งเป็นภาษาอังกฤษก็ <c oughs> ตอนนี้ ผู้เหาอยู่งานน้องสาวไปไปเอาผัวเนาะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อันทางทางผัวเหานี่แมอาคาทางบุเนื้อแล้วก็มาพบกับอาคาทางยอดยอดอู่โบ๊ถึงอาคารนี้ทั้งหมดก็มีถึง15 16แสงแต่ละแต่ละเสียงก็จะมีความแตกต่างน้อยนึงมื่อวี้ผู้เฮาก็มากินดองกับบ่แม่กินดองกับพ่แม่มาเอามาเอามันลักษณะว่ามามั่นเออมาสู้คอว่ายังไงคือซู้คอว่เมนแลว สู้ขอเป็นทวอนเลยสู้ขอทวอนตั้งแต่มือนี้เป็นต้นไปเสิงว่าไปเป็นไปเป็นอนสมาชิกครบกฎทำพุ่นแล้วเอาสภาพเลือกพิธีของอาคายูนี่ไปเทียบเทียบซอาคายูสองพุ่นนี่ตั้งกันลายตั้งกันลายเนาะตั่งกันลายนะเพื่อนเจ้าสาวยูโมโมนี่เลยเขาไปไปไปบุกัตตี้น่แมนผู้บบาวจะต้องมามาเอา เจ้าสาวแบบนี้เลยบ่คุณคนแรกนี่แหลอนนะอ่นะเจ้าเบามาเอาเจ้าสาวแต่อ่น,นะที่พันมาเนาะบุเคยมีเลยส่สวนใรแมนพี่น้องของพี่น้องของเจ้าเบาเ,บาเนาะซึ่งมาเอาเจ้าสาวแต่ก็ปัจจุบันก็มันจะมีหล่สมเพอที่เอากันแต่ที่พันมาเนาะต่กี้ก,ก็ส่วนแล้วก็อาคาออาคาบเอากันเนาะแต่เดี๋ยวนี้พอดีทำมา มาเจอกับเนาะมาเจอกับอาคาอีกเลยว่าเขาต้องฮิตฮิตของคอนเส่ร์ตอาคามจริงนี่เลยอาคาอาคาผู้นี้เป็นอาคาที่เขาเจ้ายังเสื้อคือมาเขาเจ้ามาอยู่ในเมืองแล้วแต่ว่ายังเอาฮิตของห้องทุ้งพุ่นแล้วผู้นี้เฮ็ดกับอันอยู่บ้านเก่าเขาเฮ็ดนี่คือกันคือกันเนาะแต่ว่าเนื่องจากว่าโควิดเนาะการแพลรบัตคอนเสิร์ตพนัโควิดสิบเก้าเนาะเขาบอกให้เฮ็ดแต่ว่าเนี่ ตามาครบตามขั้นตอนนะแต่ว่าเราเป็นเพิธีน้อยๆพอให้มันได้คิดเป็นพองนะแล้วปกติก็จะต้องจะต้อง,องมี็สองมือแบบนี้บอสองมืออาคาทำพุ้นเนาะพเพราะเราเคยไปคลองอาคาหนูกวยก,ก็ไปอาคาพุ่ซอก็ไปแต่ว่าอยู่ทำพุ้นเขาเจะเ,เห็นนี่แมนไปไปเอาไปเอา,เอาเมีคือเดี๋ยวนี้มีมีสองสองแบบเลยแบบทีหนึ่งนี่ เอาเอาแต่มูเจ้าเบาฮะเนาะซองสามคนไปแล้วก็ไปเอาผู้สาวมาเลยไม่บอกไม่ว่าง่ายๆเนาะบูมีพิธีย่างเลยแบบที่สองนี่ก็เอาผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่พึ่งสองคนไปแล้วก็เอามานี่เป็นเกือนกองเจ้าสาวเลยเจ้าสาวที่มาเอามือนี้ตอนนี้เขาไปเบิ้งไปเบิ้งแล้วแล้วตอนนี้มีพิธีกรรมยังมีพิธีเนี่ย อเออ่ขาไก่เนาะขาไก่ยขาหมูซึ่งตอนนี้ญาติพี่น้องเนาะบั่นอยู่เฮือนเคียงก็พา,า,า,ากันมากินแล้วแล้วอยู่พวกรนของเมื่อวานนี้โบเมตรพิธีเทืเอกเมื่อวานนี้เมื่อวานเมเอ่อข้นงมาไปเทียบไส่งานของลาวเฮาเานาะมาเป็นการอุ่นดองเนาะโอ,พอ,อ,อ้พวกเราเบิรเด้อพวกเรามาฮอดอยู่นี่สิบสองโมงอยูอนย่นี่ก็ห้างผ่าเขาท่าแล้วอตอนรับ <laughs> พว่างผ่าเขาอยู่นี่ ไปจำฮอดจำโม,มงหนึ่งโมงถึงโมงปดจำฮอหนึ่งโมงปสิบสองโมงแรงออโบมถสิบสองโมงเที่ยงเนาะจนไปฮอดสิบสองโมงต้องคำเลยแปลว่าโบเมนพีทีเพียงแต่ว่าเป็นเป็นลมเป็นการปุกร๊กลม้นแล้วตอนเศร้าตอนนี้พี่น้องข้าเจ้าแมนกำลังเฮ็ดยางว่าเขาไปเบื้องํำกัน,น,นนะตอนนี้เขาติดการเนาะนี่ บัวเทือกเทืองบัครบเถือกเนาะอย่างบัเฮ็ดแล้วเถือกจะน้อยสิได้เอิ้นเถาเกแนวห่มหรือว่าพอเมนอมจะได้มาห่วงผักเขาเพื่อเฮ็ดพิธีนี่ใหญ่ยังมีพี่น้องหลายพระส่วนเขากำลังพวกนี้แตงกินแล้วก็สีเห็ดผักเขาใหญ่ปกติเห็ดใหญ่กว่านี้เนาะเห็ดใหญ่กว่านี้แต่ว่าตอนนี้นะเห็ด แต่บบลิลลีน้อยเนี่ยเอาเจ้าบัฟบิดตัวนี้บอกมาขี้ควานเนาะเวามสามารถคิดใหญ่ได้เพิ่นห้ามเนาะมาเพราะว่าอาคารนี่ยตัวยูนี่ยูนี่เอาพวต้องต้องเฮ็ดพร้อมเขาใหญ่อยู่กันเจ้าสาวเมนแล้วอยู่กั่นเจ้าเบาก่อนเฮ็ดพร้อมเฮ็ดพร้อมสมมติว่ามื้อนี้กินอยู่นี่แล้วเขื่อนเจ้าเบาเนี่ไปกินมื้ออื่นวะเมน มือนี้เอาไปแต่ว่ามือนี้ก็ไปไปกินตอนค่ำนี่นอนอยู่ตรวนี้ตอนค่ำนี้เอาไปก็ไปตอนมือนี้เอาไปเนาะมือนี้ก็ไปกินยูเฮือนเจ้าเบาเป็นการและอุนดองแล้วก็มืออื่นก็กินโตเหมือนเจ้าสาวนี่มือนี้กินหมดมือหมดมือเลยแล้วก็เฮือนเจ้าเบาก็ไปเริ่มกินไปเริ่มกินแล้วปกติอยูเฮือนเจ้าเบานี่กินกินมือเดียวปะกลาง เบิงตามเงื่อนไขของภัยคอมมันเนาะตามสุดก็่มือหนึ่งอ๋อสุดสุดก็่องมือแต่อาคายูพุ่นมันต่างกัน,นตัางกันยูบอลวะอาคายูพุ่นนี่เขาเจ้าโบเฮตผักเขาอยู่เหอนเจ้าสาวมีแต่ว่าเอาเอาเจ้าสาวไปแล้วก็ไปกินอยู่เหอนเจ้าบ่ามือทีหนึ่งจำนวนหนึ่งเนาะจำนวนหนึ่งนี่เขาจะเอาสิ้นที่ค่าอยู่เหอนเจ้าเบาฮันเอาไปกินอยู่เหอนเจ้าเจ้าสาวแนวนั้น แล้ว,แล,วแล้วของของยูนิไม่เข้ามาเฮฮิตของนี่มีแต่ตุ๊ไก่ฮั้นตุ้งมูนี่บุบเฮ<อ>็ดวะตุ้งมูนเนี่ยเพื่อที่ได้เฮาสิกินอ๋อลายลายบัตรเสริญบุเฮ็ดอ๋อท,ทางเจ้าสาวก็เฮ็ดบัตเซินพร้อมทางเจ้าสาวก็เฮ็ดทางเจ้าเบาเฮ็ดเวลาเอาเซินนะเซินแค่เออแค่แคไฟภาไฟมันเลย อ๋อแนวนั้นเนาะกินมื้อเดียวกันไหมความว่ากินมื้อเดียวกันแต่ว่ามือ้อมื้อกินแท้ๆนี่มื้อนี้ทางเฮือนเจ้าเศร้าน่ะแต่ว่าเฮือนเจ้าเบาในมื้ออืน่นอ๋อแนวนี้สมมติว่าเอาเอาเจ้าเศร้าไปหอดอยู่เือนเจ้าเบาแล้วก็ไปอยู่เดือนนึงแล้วก็จึงกินดองได้ปะได้ถ้าว่าเขาบูฮิตพิธีท,ทางเขาบาูฮิตพิธีบจชาพิธีกนันไมเนี่ยเนาะอยู่เฮือนเจ้าเศร้าขนาด สมมติคือเดี๋ยวนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้ถางนี้เห็ดแล้วแล้วทางเจ้าเบานี่เอาไปยูประมาณเดือนนึงแล้วจึงเห็ดดองได้ปะบได้ปะสำรับส่วนพ่ออาคาเห็ดอาคาเห็ดบได้เนาะต้องกินเลยกินเลยตอนนี้นะครับบได้ส่วนแขกเนาะพ่อส่วนที่หมายอยู่นี่เมนเป็นพี่น้องกันพี่น้องเขาเมือเวลาเขาทานทาน่างๆนะมันก็คือกันกับคือกันกับงานดองคนเราเขานี่แหละ มันก็เบิ้งตีนก็สำหรับสภาพของการทับแขกแล้วก็พาเข้านี่คือกับสังคมทั่วๆไปแต่ว่าเขาตางังตังอยู่บน<อ>ตามอยู่บนฮิตก่อนน้อยนึงเรื่องอการอยู่การกินนี่ก็คือกันกับทั่วๆไปถ้าถ้าบริเวณสถานาการณ์แบบนี้นีก็จะมีคนเผาอื่นมาหว่วมลดำเม็นบ่เมื่อน,นี้มีแต่พี่น้องของพวกน้องหมดถ้าส่วน พี่น้องแท้ๆนะพี่น้องทางพัวเออัวทางพ่อเท่าเมเท่านาะพ่อเท่าเมเท่าทางเมได้เนาะพี่น้องเมียทางพ่อพ่อเท่าเมเท่ารวมตัวมั้แล้วเฮ็ดพิธีมัดแขนกวเฮ็ดบ่เบเฮ็ดดิกับที่พันมาโบเห็นมีเนาะพิธีมัดแขนโบมัดแขนวะโบมัดเนาะ ต่ว่าเอาเป็นเป็นกันเียนแล้วถ้าแบบเจ<อ>้าเบาเนาะเจ้าเบามาก็เป็นกันดีเียนแล้วเป็นคู่เลยเลียนให้บรรดาอโอเม่สมมติเจ้าเบาประมาณผู้ผูดไปไปเียนแทนเยนคือกันเอามือของเจ้าเสาหรือว่าเป็นเอ้ยไพายบาว์ไปนั่นไปเออน,นี่เป็นเพียงสาภาพสาภาพคร่าวๆในตอนเซาเนาะ ตอนเช้าสำหรับมื้อนี้เขาชอม,มาเริ่มต้นมาเริ่มต้นตั้งแต่3โมงนอนเมือ่อคืนนี้พวกเขาอยู่หอด1โมงปลายลังจากนั้นแล้วก็นอนพักลิ้นถั่วซ้ำหอด2โมงน<อ>นจากจาก,จากนั้นก็ย่างไปย่างมาหอด3โมง3โมงไม่ควบาได้นอนซอเจง้งเนาะโอดี3โมงพี่น้องเขาก็มากระเกียม สำหรับอาหารอาหารเศร้าวันนี uh, like, thrill, ้ว่าอาหารสวยอาหารอาหารเศร้าอะไรเนาะอาหารเศร้าอาหารสวยเนาะมาเกี่ยมตั้งแต่เศร้าสามหมู่เพื่นแล้วก็เจ้าเนาะมีเมียมีหญิงเขาก็ไปไปปอกมาตูนจุกุใส่ก็เกี่ยมมาเห็ดซิ้นหมู่ฆ่าหมูเนาะก็เบื้องเพียงเท่านี้เนาะต่อไปก็ให้เป็นอีพีต่อไปเบื้องพีธีกรรมเมนว่าวันนี้ เต็มสุดแล้วพธีกรรมมินยังต่างๆนี่ให้ชีไทยให้รังให้เบิ้องสำหรับเบิง้งสภาพขาวๆอยู่เบื้องต้นก็เราเกี่ยวกับความแจกต่ตางของอาคารทาั้งเหนือกับทางใต้ก็จบหลวงไว้เพียงเท่านี้เนาะ